เริ่มเลยครับ
พร้อมไหมจ๊ะ
อ่าใครจะถามเปิด
ตอนนี้เป็นแบบเหมือนเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ไปแล้วอะค่ะ
โอ้โฮ เอ่อ รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่าครับ มันเหมือนกับว่า รู้สึกยินดีที่เหมือนกับว่าลูกค้าเหมือนกับ เขาเรียกว่าให้ความไว้วางใจ
ค่ะ
ให้เราเหมือนนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเขา และที่สำคัญก็เหมือนกับว่าสิ่งเหล่าเนี้ยครับมันจะส่งไปต่อถึงทั้งเด็ก ๆ ทั้ง เอ่อ วัยรุ่นที่กว้างมาก ๆ การที่ได้รับโอกาสเนี้ยมันถือว่าเป็นเกียรติมาก
แล้วตอนนี้กี่ตัวแล้วคะ
เอ่อ
เท่าที่แบบ on air แล้ว
<laughs> ประมาณ ประมาณหนึ่งครับ ประมาณหนึ่ง
อ๋อก็เท่าที่ on air ก็สาม
อา สาม ตัวไปแล้วที่ on air
แต่ยังมีอีกเท่าไหร่ประมาณ
ยัง ยังมีอีกครับ ยังมีอีกสัก
ประมาณหนึ่งเลย
ประมาณหนึ่ง ไม่แน่ใจ
ประมาณหนึ่งก็คือมากกว่าสอง
มากกว่าสอง
ก็คือก็คือปังมากตอนนี้
เอ่อ ไม่แน่ใจเลยครับ <laughs> แต่ว่าดีครับ
ดีเลย
<laughs> ใช่ ๆ ๆ เอ่อ มีบ้างครับ มีบ้าง เรา เราพยายาม work เรื่องนี้กันอยู่ด้วยครับ เราพยายามเหมือนกับว่า ต้องบอกว่าเราไม่ได้เหมือนพยายามเลือกขนาดนั้น แต่ว่าเราพยายามเหมือนกับหาสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดอย่างที่บอกครับ พยายามไม่เหมือนดึงเด็ก ๆ มาอย่างเดียวอะครับ ไม่ ไม่พยายามเหมือนกับว่าขายเด็กอย่างเดียว เราพยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความกว้างในช่วงของ range อายุต่าง ๆ แล้วก็เราเลือกผลิตภัณฑ์ที่เรารู้สึกว่าดีสำหรับเราในจุด ๆ หนึ่งนะ เราสามารถสแกนได้ประมาณหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ที่เราจะปล่อยต่อจากเนี้ย ช่วงอายุจะกว้างหน่อย จะมีฐานเรื่องเด็กอยู่ด้วยบ้าง แต่เราอาจจะไม่ได้เลือกที่เป็นเด็กอย่างเดียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ก็คือเจาะกลุ่มวัยรุ่นขึ้น
เจาะกลุ่มวัยรุ่น อ่า เรียกว่ากว้าง ๆ ดีกว่าใช่
ทุกกลุ่มเลย
อือหือ
ใช่ ๆ
เออตอนนี้จะเรียกได้ว่าเราสองคนคือผู้ทรงอิทธิพลของแก๊งฟันน้ำนมแล้วใช้คำนี้ได้ไหมลูก
อ๋อ ครับ น่าจะได้นะ ดูเด็ก ๆ เชื่อฟังเลย
ดูจากดูจากเมื่อกี้แล้วบอกให้เด็กเงียบๆนับสามสองหนึ่งคือเงียบหมดเลย
เฮ้ย <laughs> เออเขาเชื่อ
ใช่ ต่อไปผมว่าจะหยุดทำงานครับ แล้วบอกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปแอบเอาตังค์คุณพ่อมาให้พี่เดี๋ยวนี้
<laughs> แรงมากเออ
อันนี้คือน้องๆคือแบบว่าบอกแล้วน้องเชื่อหมดเลย
ค่อนข้างครับค่อนข้างใช่
อ่าฮะเออ
ก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเพราะ
ค่ะ
แต่มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เราก็ต้องระวังตัวเองมากขึ้น แบบว่ากลัวทำอะไรไปแล้วน้อง ๆ ก็จะทำตามเลยใช่
อือหือ
เพราะน้อง ๆ เชื่อได้ง่ายมาก
ค่ะพอออกอีเวนต์แบบว่าภารกิจไหนหนักสุดคะอุ้มน้องหรือแบบว่าปลอบโยนหรือว่าอะไรคะหรือยังไงแบบ
จริงๆก็ไม่ค่อย
ไม่ค่อยหนักมากอืม
ไม่ค่อยหนักมากครับ
ใช่
ใช่สนุกสนุก
สนุก ๆ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดน้องบาง บางคนแบบงอแงก็จะใช้เวลานานหน่อย บางคนแบบว่า แบบว่าอยากง่วงนอนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย จะใช้เวลาแบบนานในการถ่ายรูปหน่อย
ค่ะแต่ว่าให้กับเซนแบบว่าคือเด็กๆอาจจะแบบว่ามีงอแงนะมีความอดทนเยอะอยู่เนาะ
ค่อนข้าง ค่อนข้าง เพราะว่าอย่างเด็ก ๆ จริง ๆ เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ดื้อมากสักเท่าไร ยังไม่ค่อย ยังไม่เจอเนาะเด็ก ๆ ที่แบบว่าดื้อ ๆ กวน ๆ อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะน่ารักไง
ค่ะ
เออตอนอืมตอนนี้เหมือนผู้ปกครองหลายคนบอกว่าแบบต้อง ใช้คำชื่อพี่ฮายพี่เซนขึ้นมาอ้างเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า อ้างดีๆนะครับ <laughs> ใช่
ลูก <laughs> เหมือนลูกดื้ออย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
อ้างดีๆครับ
คือคือตอนเนี้ยมือถือผมอะครับเอ่อกล้องหน้าแตก
อ่าฮะ
เพราะว่าอัดคลิปบ่อยมาก
เออ
อัดคลิปแบบว่าแปรงฟันด้วยนะนู่นนี่นะแล้วกดส่งปุ๊บเอ่อ
ตก
ตั้งใจเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ่ายบ่อยจนกล้องจะ
เออ
ใช่
แตก
ใช่
วันวันวันหนึ่งอัดอัดเท่าไหร่อยากรู้ว่าประมาณ
อ่าฮะ
คือถ้าผมไม่ limit ไว้อะน่าจะเป็นร้อยต่อวัน
โอ้
เรา
ใช่
อือหือ
limit เท่าไหร่คะคิดว่า
ผม limit ไว้ที่ศูนย์แล้วครับเพราะกล้องแตกไปแล้ว
จริงเหรออันอันนี้คือแตกจริงๆเพราะว่าอัด
เออ
อ๋อ
เยอะ
ผมใช้ผมใช้เป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆแต่ว่าแต่ว่าจริงๆครับอัดเยอะมากๆจนจนเราต้องพอก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าฮะ เออ
แบบสวัสดีครับคุยกับกล้องอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยใช่ใช่
เออเส้นเหมือนเหมือนอย่างก่อนหน้านี้บอกว่าเราเลือกรับงานกลางวันมากขึ้นเอาจริงๆเวลาแบบอย่างเหมือนมีคอนมินิคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างหลายวงเขาจะแบบมีพื้นที่สำหรับเด็กๆของเรามี plan อย่างนี้ไหม
ใช่ อืม ใช่ใช่ มีมี plan ครับเพราะว่าเราเรารู้สึกอยากจัดโซนให้มันเป็นของเด็กๆโดยเฉพาะเพราะเขาจะได้แบบสนุกโลดเต้นซุกซนกันได้เต็มที่แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของเอ่ออบายมุข
เออ อ่า
เอ่อควันพิษอะไรต่างๆเนี่ยครับอย่างเช่นเวลาน้องๆเข้าไปงานกลางคืนเนี่ยอาจจะเจอพวกบุหรี่ไฟฟ้า
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอ่อบุหรี่จริง
อืม
ไม่รวมถึงกัญชา
อ่า อ่าเออใดๆ
อ่าอันเนี้ยค่อนข้างเรื่องใหญ่
อ่า
ซึ่งซึ่งพวกเราอาจจะต้องช่วย work ตรงนี้กันเพราะว่าอย่างที่เราเลือกรับงานกลางวันมากขึ้นเพราะแน่นอนเราอยากให้เด็กๆมาเจอ
อ่า
แต่ว่าข้อเสียมันก็ยังมีอยู่ตรงที่มันอาจจะยังไม่ทั่วถึง
อือหือ
ซึ่งเด็กๆอ่ารอบๆเมืองเขาอาจจะยังไม่ได้เข้ามาดูคุณพ่อคุณแม่ก็เลย
ค่ะ
เออลูกฉันอยากดูฉันเลยต้องพาไปให้ได้บางทีก็เลยไปที่แบบบาร์รีสอร์ทอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าเออ
ในผับบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะโอเคเด็กๆฟินแต่ว่าแบบว่าเขาก็ได้รับสิ่งข้อไม่ดีกลับไปด้วยอะไร
อ่า
บางทีสิ่งแวดล้อมที่เด็กต้องเจอมันอาจจะ
เงี้ยครับ
อ่าฮะ
แบบ ไวไปสำหรับเขาด้วยอะไร
เออ
ใช่เราก็เลยตอนนี้ถือว่าทำการบ้านกันอยู่แล้วกันครับใช่แต่ว่าก็
อือหือ
plan ไว้ว่าจะทำให้มันมี area ของเขามากที่สุด
อืม
งานโรงเรียนติดต่อเยอะไหมคะงานโรงเรียน
ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ
โรงเรียน
เป็นรูปแบบไหนคะไปลอง
อ่าใช่ไปร้องเอ่อเพลงทรงอย่างแบดสิบรอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงเดียวเลย หรอ
มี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 ลูกค้าเคยขอนะครับร้องเพลงทรงอย่างแบดสักสามรอบได้ไหมอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วเราว่าไงได้
ผมก็ร้องได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าเราก็ต้องเอาใจคนที่ไม่ใช่วัยรุ่นฟันน้ำนมด้วยเนาะเพราะว่า
อ่า
core target ของเราจริงๆแล้วเป็นวัยรุ่นปกติ
อ่าฮะ ค่ะ
เราก็เอ่อยังเอาใจให้ครบทุกคนอย่างเช่นเวลาผมแบบอ่าคุยกับผู้ใหญ่ไปเซนก็อาจจะเล่นกับเด็กไปสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
แต่ว่าส่วนหนึ่งแล้วไฮกับเซนเป็นคนรักเด็กด้วยใช่ไหมคะแบบ
ใช่ใช่ใช่พื้นฐานคือผมรักเด็กรักหมารักแมวอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว คล้ายๆกันเด็กๆก็คล้ายๆหมาเราเนาะ
เอ็นเอ็น
รักเรา
ใช่ไหม
เออ
ไม่คือว่าเรามีหลานอยู่แล้วหรือไงคะ
เออ มีไม่มีหลานแต่ว่าคือผมรู้ ขอโทษนะครับคุณพ่อคุณแม่คือผมเลี้ยงหมาอยู่แล้วผมว่า
อาจ
ผมรู้สึกว่าเอ็นดู
ความน่าเอ็นดู
อ่าเออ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 
อ่าความน่าเอ็นดู มี มีความปุ๊กปิ๊กนุบนิ
น่าเอ็นดู
เออ
บอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วผมรู้สึกว่าเด็กตัวเล็กๆอ่ะ อยู่ในวัยที่กำลังน่ารัก
อ่า
เหมือนเหมือนเหมือนธรรมชาติสร้างมาให้เด็กวัยเนี่ยอ้อนเพื่อให้เราแบบเอาใจใส่อ่ะมันมันมันธรรมชาติเลยอะครับใช่แล้วมันไม่ได้หนักหนาอะไรด้วยแต่ถ้าเด็กโตขึ้นหน่อยก็อาจจะซนหน่อยแต่ถ้าเด็กเล็กๆเราจะแบบค่อนข้างโปรดปรานอุ้มง่ายตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่าแล้วยิ่งเวลาเขาแบบเข้ามาหาเราแล้วเขินอะไรเงี้ยมัน เขาเขาจะนิ่งๆอ่ะแล้วเราจะรู้สึกว่าอยากเล่นด้วยแบบ
เออ เออใช่อยากแกล้ง
เออหนู หนูเขยิบมาฝั่งนี้หน่อยลูก
ใช่
เออ เอียง ๆ ๆ <laughs>
ค่ะ แล้วก็หลังจากนี้จะมีแบบว่ากิจกรรมอะไรแบบวงเราทำให้เพื่อเด็กเลยอะไรเงี้ยค่ะแบบ
เออ
เอ
มีพรอเจก่ต์อะไรไหม?
อ ผมมี plan ไว้กับเพื่อนครับก็คือตั้งใจจะอย่างที่บอกคือเราพอเราเริ่มมี potential ในการพูดคุยกับเด็กๆสร้างนั่นสร้างนี่อะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าอ่าเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นนะตอนเนี้ยปรากฏการณ์อะไรต่างๆมันทำให้เรามีงานเยอะขึ้น
ค่ะ
มีเอ่อโอกาสดีๆเข้ามาเยอะขึ้นอ่ะเราเลยอยากจะอ่าดันเรื่อง education แบบว่าพวกเรื่องอ่า workshop อ่าเรื่องของการทำเพลงสร้างแรงบันดาลใจเพราะว่าอย่างพวกเราทำงานเบื้องเบื้องหลังอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ใช่เหมือนกับว่า
มันก็จะเริ่มจากเรื่องที่ relate กับเรา
ใช่ใช่คือตั้งใจไว้ว่าจะหาทุนส่วนหนึ่งอะครับจัดงานเพื่อเวิร์กช็อปเพื่อสอนเด็กๆเพราะเรารู้สึกว่าในยุคของเราอะเรารู้สึกว่าช่องว่างทางการศึกษามันค่อนข้างเยอะแล้วมันทำให้เราเหมือนกับว่าเข้าถึงการศึกษาได้น้อยกว่าคนอื่นก็เลยรู้สึกว่าในยุคเนี้ยมันมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแล้วอยากให้ขยับช่องว่างการศึกษาให้มันแคบลงแล้วก็ทุกๆคนมีโอกาสได้ศึกษาในในทางที่ตัวเองชอบอย่างเช่นเรื่องของ computer music เนี่ยครับ โดยปกติแล้วในหลักสูตรของอ่ามหาลัยอ่ะมันจะไม่ได้มีมาก ถ้าจะมีก็ต้องเป็นมหาลัยที่แพง ซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้เด็กที่มีความสามารถขาดโอกาสไปเพราะเรื่องของเงิน เราเลยรู้สึกว่าช่องว่างตรงนี้เราสามารถเข้าไปเติมได้ เราก็เลยอยากคืนอะไรให้สังคมบ้าง อันเนี้ยกำลัง work กันอยู่ว่าเราจะจัดสเกลไหนอะไรกัน
อืม
เลือกตั้งรอบหน้าไปสมัครไหมลูก
อืม <laughs> แต่เด็กยังเลือกไม่ได้ไงแม่
ทำเพื่อเด็กแซวแซวแซวเออแต่
ก็ดีนะครับมีงบเยอะดีครับ
เออ
เออแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างตอนไหนคะ
เออ
เอ่อคิดว่าน่าจะหลังปล่อยพวก merchandise อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่เพราะว่าเรากะว่าไม่แน่ใจว่าสมควรไหมแต่ว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะรับบริจาคแต่เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรอ่าเราขายของตามปกติแต่เราแบ่งทุนส่วนหนึ่งอะมาจัดงานพวกนี้คือให้เด็กๆดีกว่าไม่อยากให้เด็กๆซื้อของเพราะว่ามันคือการกุศลแต่อยากให้เด็กๆซื้อเพราะว่าเขาอยากซื้อแต่ว่าอ่ารายได้ตรงนั้นเราจะเอามาทำอะไรก็อยู่ที่เราตัดสินใจแต่เราก็เลือกที่จะเอามาทำให้ประโยชน์กับสังคมในส่วนนี้
เป๊ะเนาะ
เออ
เอออ่ะแล้วมีเวลาหลับนอนไหมคะช่วงนี้งานเยอะ
หลับนอน
อย่างวันนี้ผมนอนค่อนข้างเต็มที่นะ
หรือนอนบนรถตู้ <chuckles> อะฮะ
สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
จ
นี่คือโอเคแล้วครับ
ริงเหรอ
อันนี้โอเคแล้ว
ประมาณนี้โอเคแล้ว
แต่ว่าผมก็ตอนนี้เอ่อนอนบนรถเป็นหลักครับ
เออ อะฮะเออ
ใช่นอนบนรถเป็นหลัก
อือฮึ
แล้วดูแลตัวเองไงอะคะแบบเวลา
ดูแลตัวเองก็ตอนนี้พวกแฟนคลับซื้อวิตามินให้ประมาณสามลังแล้วครับตอนนี้
โอ้
ใช่
อือฮึ
แล้วเรากิน
แต่ว่าก็ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่าก็มันจะมีวันว่างที่ได้นอนบ้างครับ
อือฮึปกติเรา
ใช่
สอง คนทัวร์งานคอนเสิร์ตวันหนึ่งกี่งาน?
เต็มที่สูงสุดตอนนี้สองงานครับ
สองงานแต่ว่าก็จะไม่ได้บ่อยเท่าไหร่เพราะว่ามัน
อะฮะ
ใช่
ก็ค่อนข้างหนัก
เพราะว่าเรารับงานกลางวันด้วย
ใช่แต่ตอนเนี้ยทุกวันเลย
อะฮะเออ
มีมีมีทุกวันเลยใช่
อะฮะ เออ
ครับ
หลายคนหลายคนแซวบอกว่าตอนนี้เอ่อ Paper Planes อ่ะ จะไปแย่งช่วงชิงแบบว่ารักเด็กมากกว่านางงามอะไรเงี้ย
เอาเหรอครับ
เออ
นางงามก็รักเด็ก
ปกตินางงามต้องรักเด็กเนาะ
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรครับก็เราก็
ตอนนี้เป็นนักร้องรักเด็กชาวร็อก
ร่วมร่วมกันรักเด็ก
ครับแต่ว่า
ทำงาน
ก็ให้เด็กรักเราด้วยแล้วกัน
อะไรลูก
เออ
<laughs>
ใช่
แล้วเด็กของเราก็รักเราไหมเห็นบนเวทีกอดเรากันใหญ่เลย
เออ
อืมไม่ยอม
ค่อนข้างแต่ว่าผมอะมือถือผมหายไปไหนอะ
อ้าว
ไม่รู้เด็กคนไหนล้วงไป
<laughs>
อ่ะล้อเล่น
เออ เออ
ใช่ใช่เขาส่วนใหญ่เขาจะชอบมากอดอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
เราไม่ยอมให้กลับ
ใช่ไม่ยอมให้กลับแบบกว่าจะได้กลับคือตอนเนี้ยถ่ายรูปนานกว่าเดิมมากเวลาไปเล่นเพราะว่าแบบว่า แถวต่อยาวเพราะคือเขามาเขาก็อยากเจอเราอะไรเงี้ยครับ
อา อือฮึเออ
แล้วก็โอเคได้ประมาณนั้นใช่
เออซึ่งเราก็เซอร์วิซกันเต็มที่เนาะ
service service ครับเพราะว่าอย่างน้อยๆคือเอ่ออีกยี่สิบปีจะเลือกพี่ใช่ไหมถ้าพี่ลงสมัคร
เออ
สัญญาแล้วนะ
เออ
คุยเลย
อา
อย่างแบบซิงเกิลล่าสุดมีบอดี้การ์ดฟันน้ำนมอันนั้นคือยังไงคะคือเขาตั้งใจ
ใช่ อันนั้นคือเป็นไอเดียของทีมงานเหมือนเขาก็อยากแบบ
ใช่เป็น ใส่กิมมิกมาให้มันดูแบบ
ให้ดูน่ารักน่ารักเหมือนกับว่าเรา
น่ารักน่ารัก
เหมือนกับ ความหมายของเด็กๆอ่ะผมมานั่งคิดอะคือเหมือนกับเขาอะเป็นจุดเชื่อมเราเข้าไปสู่โอกาสต่างๆเหมือนกับว่าเราไม่มีทางคุยกับพ่อแม่เขาได้เลยถ้าเกิดสมมติไม่มีเด็กๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเด็กๆอ่ะเป็นตัวแทนของอะไรต่างๆสำหรับวงเราแล้วก็รู้สึกว่า เออถ้าเกิดเขามาเป็นบอดี้การ์ดมาคอยคุ้มครองเรามาคอยแบบว่า ดูแลเราน่าจะแบบตลกตลกดีเป็น moment น่ารักน่ารักง่ายๆอะไรประมาณนั้น
เสร็จแล้วเนาะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะ insert นิดหนึ่งลูก
ใช่ครับ
ถ้าสองคนแบบเด็กพูดอะไรคือเด็กก็ฟังแบบตั้งใจมากอะ
อะไรครับ ที่ทำงานที่
พี่ไฮ insert วิดีโอหน่อยลูก
อโศกครับ จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
คนไหน
ไอแซนครับไอ
สองสาม
ขอกล้อง
แซนกล้อง
แดดเหรอ
ลายเสือสอง
นี้หน่อยครับไอแซนหนึ่งสองสาม
ฮายเซนจ๋ากล้องลายเสือนิดนึงนะหนึ่งสองเอียงคอมาฝั่งนี้หน่อย
ระหว่างถ่ายรูปนั้น กับน้องก่อน
มันห่างไปอ่าโอเค
ไฮเซนขอ product นิดนึงครับ ขอถือ product นิดนึงทำแบบ ทำแบบสัญลักษณ์
ผมซ้อมมาประมาณร้อยรอบเพราะว่าผมตายบ่อย
โอเค
<laughs> เออ
ขายของขายของนิด
สิ
กล้องนู้นด้วยนะครับกล้องนู้นด้วยนะครับ
นึง โอเค
ใครได้ถ่ายใช้เสียงหน่อยนะครับใช้เสียงหน่อยครับ
ได้